เวลา calibrate circuit test นี้ แต่เลือกประแจ calibration setup dual limb เลือก dual limb ไปแล้ว บล็อก อันนี้ผมมีตัวบล็อก เดี๋ยวลองดูก่อนมัน cal leak test มันค่อนข้างจะยาก เนี่ยขึ้น fail งงไม่รู้ลมมันรั่วออกไหม ลมรั่วออกไหน เดี๋ยวลอง cal ใหม่สิ มันก็ไม่รั่วเลยแล้วนะ ถ้ามัน cal leak ไม่ผ่าน หรือ circuit แบบนี้ มันไม่ค่อยดีเลยลอง cal ซับ เอาผ่านแล้ว ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว unblock unblock แล้ว continue เรียบร้อยโอเค แคลผ่านเอาเวลาตั้งไปตรง โอเค ลองล้างสาย ผมเลือก ตอนนี้เป็น dual limb แล้วนะฮะ circuit เป็น dual limb ผมใช้เป็นเลือกโหมดเป็น volume control ถ่ายลม400 open แต่ตอนนี้ trigger เป็น 4 trigger ขอเป็นโหมด SIMV แล้วกัน MVC ตั้ง tidal volume 6 400 500 แล้วกัน ตั้ง tidal volume 500 PEEP RP 6 Pressure Support 10 Breath 12 trigger trigger ประมาณนี้สัก6 Flow Cycling นะครับ25 Flow Cycling เป็นตัวตัดหายใจออกนะครับ ตัวเลขเยอะก็คือตัดหายใจออกเร็ว Rise time ประมาณนี้เอา accept ค่า start ตัวนี้จะเป็นใช้ dual limb นะครับ แต่ปอดเทียมตัวนี้ไม่ค่อยดีนะครับ 500ขอแก้ค่าเป็นรูปเฟือง เลือกไทยลมไป350แล้วกัน50 apply แต่รูปบ้านนะครับ ดูหน้าวิว ไปเลือก แสดงผลที่เป็นขีดๆเยอะๆ detail Peak pressure ไปถึง40เลยฮะ ผมเปลี่ยนโหมดเป็น PC แล้วกัน Apply รู้สึกปอดตัวนี้ขยายไม่ค่อยดี ตัวนี้เป็น dual limb นะครับ ค่าที่ได้ VTE ก็จะเป็นมาจาก flow sensor ที่อยู่ใกล้คนไข้ ดูแสง detail Compliance Resistance ไม่ใช่ประตู auto PEEP